สวัสดีครับพี่น้องครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ นี่ เมนูวันนี้ครับ ไก่แล้วครับวันนี้ครับ
ไก่อะไรเอ่ย
ไก่
แกงว่าหน่อไม้ส้ม
ไก่หยัง
หน่อไม้แล้วก็
แกงหน่อไม้ส้มครับ
หน่อไม้ดองบ่หน่อไม้
แกงหน่อไม้ดองครับ แกงหน่อไม้ดอง
คิดว่าเป็นนี่
เออครับ เชฟใหญ่สิบอก เอาขั้นตอนแรกสับไก่ก่อนเร็วๆ นี่ครับ เริ่มทำการชำแหละ มันมาพกชำแหละนะ
ทำแบบ
ชิ้นส่วนของไก่ครับ โอ้ นี่ โอ้ยไก่ขึ้นแสบเป็นอาเจียนพวกนี่
ไก่อ่อน
สีสันไหมเห็นบ่ไก่สาวไหมเนาะ
อ่อนเลยประมาณ
ไก่สาว
มสาม
มือ มันมสามพวกละ <laughs> เกินเฮ้ยนี่แล้ว
เอ้า บ่ทันตายเลย บ่ทันตาย
มสามอ่ะเฮียซ้ำ แสดงว่ามันดิเสียบเลยเห็นบ่มันดิ้นได้
บ่ทันตายสดเนี่ย
มันตาย เกิน นี่ครับโอ้เกินเป็นตาเสียบเลยเป็นตาปิ้งเสียบเป็นพวก นี่ครับ เมนูวันนี้ครับ แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่บ้าน จากเชฟพระนครเหมือนเดิม โป๊กพระนคร นี่ ส่วนคั่ว เป็นไงคั่ว
ครัวอินเดีย
คั่วอินเดีย <laughs> นี่ครับ แต่ว่าก็สะอาดอยู่งานประพงเนาะ
ใส่บ่
ใส่ตะไคร้ลงไปใส่เกลือหน่อยพวก
อันนี้ใส่ยังไงบ่ เกลือ
นี่แหละก็ตามพริกไปเลยตามไอ้ตะไคร้ไปเลยนี่ นี่
เกลือ
ใส่เกลือหน่อย สูตร ผู้เฒ่าสูตรผู้เฒ่าเคย
ได้ไหมบ่เกลือ
สอนไปก่อน เนี่ยใส่จะว่ามันเดี๋ยวใส่นี่แหละ มาละ นี่เข้มกว่าในเกลือโอเค บ่ใส่กับบ่แซ่บเด้เกลือ
อันนี้บ่ อันนี้บ่พริกอันนี้บ่
ใส่เลย บูสูตรนี้เลยว่ะ
แซ่บ
เอาไม้กันนะพวกเอาไม้กันนะพวกเอามาจุ่มไม้มึง โอ้ยเนี่ยสูตรเด็ด <laughs> อ้าวลงไป พริกกระเทียม นี่ครับ สูตรแกงหน่อไม้ส้มครับ อีสานบ้านเฮา ต้องกินเป็นทุกคน นี่ครับ กินทุกภาคแหละครับมันปะพวกเนาะ
แม่น
แต่ว่าคนกินบ่เป็นกับบ่เป็นเนาะ แล้วแต่ละวะ คนมักก็มักมักเลยแกงหน่อไม้ส้มใส่ผักไข่ไก่ไก่บ้านนะครับ บรรยากาศสดน้ำ ร้อนๆครับนี่ครับโอ้ยน้ำเอาน้ำสีอะไรหน่อย ก็บรรยากาศมันเริ่มหนาวแล้ว เริ่มลมบีบีมาแล้วครับนี่พายุเข้า ฝนก็ตกลงมาแล้วนี่ เป็นกำลังใจให้ ผู้ตากข้าวเด้อครับเด้อตากข้าว ฝนก็ ตกลงมาบักแห้งครับ เก็บข้าวเกือบบ่ทันครับ อีสานบ้านเฮาครับ เป็นกำลังใจให้กัน สู้ๆครับ นี่แหละครับชีวิตลูกชาวนา
ใบมะกรูดใส่บ่
เอาใส่หน่อยไหมเอาใส่เนาะ ลืมใบมะกรูดตัวละ โอ้ยน้ำ กำลังเดือดได้ที่ครับ ไป ใส่ลงไปดับข้าวครับใบมะกรูด ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย จะได้แซ่บกลมกล่อม แก่ข้าวน้ำใบมะกรูด นะ เอาน้ำมะนาวลงไปหน่อย ใส่ลงไปก่อนเลยเนี่ยสูตร
ใส่อีกบ่
อีกหน่อยอีกหน่อย อ่ะโอเค นี่ สูตรคิดเองครับนี่สูตรนี้คิดเอง เดี๋ยวแต่ใส่เองก่อนแหละครับ <laughs> เอาไฟสู้มาก่อนเลย เอาไฟสู้เลยไฟสู้
เดี๋ยวว่า
นะไฟสู้มา ปรุงรสก่อนเลยพวกมา นี่แหละ ไฟสู้ลงไป นี่เอาลงไปอีกลงไปอีก ลงไปอีกลงไปอีก
อ๋อสิไหม
เอาพอพอพอนี่ละอ่ะ เด็ดขาดแต่ไม่แน่นอน
ใส่บ่
<laughs> เอารสดีมากตอนเนาะรสดีจังหน่อยน้ำปลาจังหน่อย แล้วก็น้ำเดือดแล้วก็ใส่ไก่ลงไป ตามด้วยหน่อไม้ส้มจังหน่อย อีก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  อีกอีกอีก เอาแล้วแต่ใส่ ใส่หลายนัวหลาย น้ำปลามากหน่อยพวก นี่ครับเชฟ
สามสามซ้อนเลย
พวกพนครเอา อีกพอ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 เอออ่ะ
สี่ซ้อน
รอน้ำเดือดจักหน่อยก็ใส่ไก่ลงไป นี่อ่ะ น้ำเดือดอีกทีครับไปใส่ลงไปครับไก่ นี่ครับ ใส่ไก่ลงไป โอเค โอ้ สีสันนะพวก นี่ครับพี่น้อง กินน้ำไม้น้ำเหรอพี่น้อง นี่อีสานบ้านเฮาครับ แกงหน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ดองใส่ไก่ครับนี่ ลิ้นร่วงหน่อยครับเพราะว่าอากาศหนาวเริ่มหนาวแห้งแล้วอากาศ มันเย็นแห้งแล้วลิ้นแข็ง นี่ครับ อีสานเฮาเริ่มหนาวแล้วครับพี่น้องครับ อยู่ต่างประเทศครับ แดนไกล คิดฮอดบรรยากาศบ้านนาครับนี่แกงหน่อไม้ส้มครับ ลมหนาวก็มาเยือนแล้วครับพี่น้องครับ นี่โอ้สีสันไหมโอ้ อุ้ยแต่แซ่บ โอ้ยอ้าวบัดนี้ นี่ครับพระเอกเฮา ใช่ไหมพวกนี่คือพระเอกนะเนี่ย
แม่น
นี่หน่อไม้ดองเนี่ยนะ นี่ครับ นี่ใส่ลงไปครับ โอ้น้ำไหลหน่อยเพราะว่าจะได้สดน้ำสดน้ำจักหน่อยแล้วก็ กับบรรยากาศหนาวๆครับ เริ่มลมหนาวมาแล้วครับอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ นี่โอ้หน้าตาเป็นได้กินครับเอาลิ้นไปหน่อยพวกนี่แหละ
โอเค
นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ นี่ครับ เป็นไงพวกหน้าตาเป็นได้กินบ่
ใช่
สุดยอดไหม คิดว่าอร่อยไหมพวก
มันไก่นะ
ไก่แม่เนาะมันบอก อย่างของม.3
มสามไก่อ่อน ประมาณมสาม
แน่นวะ นี่ครับ
ไก่ มสาม
โอเคครับพี่น้องครับ
มสามเทอมหนึ่งนะ
มากินข้าวแลงนำกันครับ นี่ครับอ้าวปิดเก็ตครับ ใส่ผักลงไปครับบัดนี้สุดท้ายครับโอ้ยสุดยอดครับ จักหน่อยโป๊ะไปจักหน่อย โอเค นี่ครับมาครับพี่น้องครับ ต้มไก่ใส่หน่อไม้ดองใช่ไหมพวก
แกง
แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองครับนี่ มามาครับพี่น้องครับ นี่ครับ หาโลครับพี่น้องครับ นี่ครับ อุ้ย อ้าว นี่ครับ กับข้าวฮ้อนๆ ครับ ท่านร้อยเวรเพิ่นครับ เพิ่นหิวข้าวแล้ว บ่ได้กินข้าวเลยเพิ่น ยาก ยุ่งยากอีก <laughs> หยอกหยอกครับ หยอกร้อยเวรเพิ่น มา มาครับ มา นี่ครับ มาทานข้าวด้วยกันครับ โอเคครับ พี่น้องครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องน้องพาขวัญครับ สวัสดีครับ